สวัสดีวัน สวัสดีวันอังคารที่หนึ่งกุมภาพันธ์ วันนี้เป็นวันตรุษจีน ก็เลยเอา เอาขนมปังมาเลี้ยงเต่าที่สวนหลวงรเก้า โอ้เต่าเยอะแยะ เยอะมากๆเลย ไม่มีผักบุ้งอะเต่าเอ้ย มีแต่ขนมปัง ผักบุ้งวันหลังแล้วกันนะลูก วันนี้กินขนมปัง ขนมปังอร่อยนะ ขนมปังอร่อยไม่กินเหรอ แกจะกินอะไร อ่า กินไปดิ กินเลยลูก อร่อย ขนมปัง ชิ้นใหญ่เลยอะ อ่ะนี่ โอ้ เยอะแยะไปหมด หลายตัว อืม อยู่บนหลัง อยู่บนหลังแก อยู่บนหลังแกนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าตกละกันกล้องตกแล้วก็ฉันแย่เลย ถ้ากล้องตกนะ เนี่ยอะ กินซะ โถ กินเลยลูก เยอะแยะเลย โอ้ไม่มีผักบุ้งให้กินน่ะ กินขนมปังไปก่อนนะกันนะ ขนมปังก็อร่อยนะ ขนมปังนี้มีไส้ไส้สังขยาด้วย